นี่ไงที่เราดูเมื่อกี้นั่นไง ว้าว
Hopp, da kommt der zweite auch wieder hoch. Wirft ihn wieder rein. Ja.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์นะคะ Tierpark เอ่อ in der Nähe Osnabrück เราจะให้ดูนะคะ
Komm, gehen weiter. Ja. Da muss hier rum. Du kannst die Treppe hoch. Ja, komm her.
My Your Step ไอ้นี่ก็ทำเป็นระบบนิเวศจำลองนะคะ น้ำก็จะไหลมานะคะนี่ เป็นธรรมชาติสุดๆนะคะ
Gut versteckt.
เอาซักซะนี่นะคะก็จะเป็นเต่าอยู่ข้างในนี้นะคะ นี่มันต้องมีเต่าอยู่ตรงนี้มันต้องมันต้องซ่อนตัวอยู่แน่ๆเลย เรากำลังหามันไม่เจอนะคะ เราหามันไม่เจอ โอเค
Ahnung, wo ist.
อื ม
Ich habe keine Ahnung, wo sie ist. Ist nie da.
อ๋อยอันนี้ก็จะเป็น ตัวบีเวอร์หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นให้กดนะคะ ว่ามันคืออะไรอยู่ตรงไหน ก็จะทำเป็นรูซ่อนอยู่เป็นโพรงนะคะ อืมฮึ
Ja, jetzt schon. Da ist er doch.
เอ้ย
Da sitzt er.
นั่นไงตัวมัน นี่ไง นี่ไงที่เราดูเมื่อกี้นั่นไง ว้าวซูซูมันน่ารักมากเลย นั่นเป็นเสียงร้องของมันนะคะ นั่นอีกสองตัว นั่นไง เราสามารถเข้าไปได้ไหมเอ่ย Da oben zwei Stück. Oh my god น่ารักมากเลยนี่ อันนี้คือตัวมันนะคะ เราเข้าไปกันดีกว่า อันนี้จะเป็นรูมันนะคะ
Da ist der nächste.
Und da vorne Familie.
เดี๋ยว นั่นไงครอบครัวของเขา
Da kommt der zweite auch wieder auf. Luft wieder rein. Ja. Geht's aber gefährlich.
นี่นะคะ ระยะประชันชิดตัวเลย ยังไงหนู อุ้ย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  อุ้ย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 
Das ist auch draußen.
นี่ตัวที่สามออกมาแล้ว นี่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 โอ้โห โอ้โห นี่นะคะเขาก็จะทำแบบว่า กั้นไม่ให้อ่าสัตว์ หนีไปนะคะ ไม่ให้เขาปีนออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะนี่ รั้วลวดหนามไว้นะคะลวดที่แบบไฟฟ้านะคะนี่ Have a good life แล้วเราก็มาถึงนี่มีอะไรมั่งเนี่ย อ๋อจุดนี้จะเป็นจุดชมวัวกระทิง นี่จะเป็นที่นั่งพักนะคะ อืม นี่ไงเราไปชม ตัวนี้กันเลยดีกว่า Amerikanische Bisons das heißt, das nennt man das so นี่นะคะ นี่ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ในอดีตนะคะ ตอนแรกเขาก็จะอยู่ในป่านะคะนี่ ต่อมาคนก็เอามาเลี้ยง หรือเปล่า แล้วก็มีการตายเกิดขึ้น แล้วก็มีการทางทางรถไฟ แล้วมีการล่า นะคะ แล้วก็เอามาใช้งาน นะคะ แล้วก็เอ่อเพื่อการท่องเที่ยวและการขนส่งนะคะ โอ้ยแล้วนี่ก็เป็นไอเดียดีๆนะคะในการให้อาหารอ่าสัตว์นะคะนี่นี่เขาก็ อันนี้จะเป็นท่อนะให้
Da steht er.
ยายคุกไกลแล้วแล้วก็จะเป็นอาหารก็ไหลไปตามท่อนะคะนู่น แล้วมันก็จะรอกินอยู่ข้างนอกนู้นนะคะเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปเทใกล้ๆนะคะนี่เห็นไหม ก็จะเป็นอ่างนะคะ อ่างไว้ให้อาหารสัตว์นะคะนี่ และนี้ก็จะเป็นแบบว่าฝนตกลงมามันก็จะไม่เปียกข้างในนี่นะคะ เข้าท่านะคะไอเดียดีมากเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ่อมีไฟฟ้านะคะไม่ให้เอ่อ ไม่ให้อ่า อ่าสัตว์ที่มันออกมานะคะ นี่นะคะนี่ เราไปดูของจริงกันเลยหุยจุดนี้เราสามารถเห็นเจ้าตัวนี้ได้ด้วย นั่นไงมาแล้ว ฮัลโหล Wie heißt das Tier, Michas?
Bison.
Bison?
Bison ist das.
Bison. อันนี้จะชื่อ Bison นะจ๊ะ Bison come here. และนี่ก็เป็นรางที่ให้อาหารสัตว์นะคะนี่เห็นไหม เป็นรางนะคะเอาอาหารแหย่ลงไปมันก็จะไหลมาตามท่อแล้วลงปุ๊บ เราไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้สัตว์เลย เราก็ไม่ต้องกลัวสัตว์อีกต่อไปแล้ว อันนี้ก็คือกระบือของฝรั่งเขานะคะ Hello my chas
Ich habe nichts gefressen.
นะซูซูเขาน่ารักมากเลยยังเป็นเด็กอยู่นะเนี่ย
Die werden ja von hier oben gefüttert jetzt.
Was?
Die werden von hier oben gefüttert.
Ja, ich weiß. Habe ich schon im Video erklärt.
Kannst du da reinschmeißen und fertig.
นี่น่าไม่ซู ซู
Nichts dabei.
นี่จะเป็นคอกนะคะที่เขาอยู่นะคะนี่ เราก็ไปปรับใช้ที่บ้านอ่าเมืองไทยเราได้เลยนะคะนี่ โอเคมากๆเลย จุดนี้ก็เป็นจุดอะไรเนี่ย
Findest du nicht. Die hat sich versteckt.
Weißrüssel oder was?
Weiß,
Weißrüssel
Weißrüssel Nasen.
Nasenbär.